ที่เราจะมาสอนวิธีการ draft งานนะครับ ก็คือสำหรับร้านแต่งฟิล์มหรือว่าตัดฟิล์มกันรอยทั่วไปอะครับ ก็คือสำหรับคุณจะเพิ่งจะเริ่มต้นใหม่ หรือว่า ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทีนี้เนี่ยผมจะบอกขั้นตอนอย่างละเอียดให้ก็คือว่า ใช้วิธี basic เลยนะครับ ก็คือเอากระดาษลอกลายเนี่ยไปวางทาบลงบนรถของคุณน่ะ เหมือนตอนคุณเด็กๆจำได้ไหมก็คือที่คุณเอากระดาษลอกลายวางบนเหรียญน่ะแล้วก็คุณก็เอาไอ้ดินสอเนี่ยฝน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 อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเส้นก็คือที่เราทำตอนเด็กอะครับ ซึ่งเราก็เอาหลักการนี้เอามาใช้ได้ กระดาษลอกลายก็คือฝนฝนฝนให้มันเป็นเส้น คุณก็กระดาษลอกลายวางบนรถหรือวัตถุอะไรก็ได้ที่เป็นสามมิติ โดยคุณไม่ต้องไปซื้อเครื่องราคาเป็นล้านในตัวสแกนสามมิติอะไรมันก็เวอร์เกินอย่างนั้น แล้วคุณก็ใช้แค่วิธีการ basic อะไรอย่างเงี้ย มันก็100%แล้วครับ อย่างที่ผมใช้อยู่ หรือว่าคุณจะสแกนวัตถุตัวนี้คุณก็เอาฝนฝนฝนให้เป็นขอบอย่างเงี้ยครับ ถามว่า100%ไหมก็100%นะครับ ทุกร้านผมก็ใช้ไฟล์ตัวนี้ในการตัดไฟล์แล้วก็ส่งไฟล์ให้ร้านทุกร้านเขาตัด หรือมี2ทางเลือกคุณก็ไปซื้อเครื่องสแกน3มิติเป็น 3D ลงทุนสัก10ล้าน แล้วเมื่อไหร่จะคืนทุนก็ไม่รู้ หรือคุณจะใช้วิธีผมเนี่ยไม่เสียเงินสักบาทเลย อันนี้ก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งของคุณนะครับ คุณก็ฝนฝนอย่างเงี้ยมันก็เป็นรอยแล้วครับ คุณก็ไปวางบนรถคุณนะฮะแล้วก็ฝนฝนอย่างเงี้ยครับ รายละเอียดเยอะขนาดไหนก็ฝนไปเรื่อยๆครับ อย่าให้มันขยับนะครับ คุณก็ต้องวางสกอตเทปแปะบนรถคุณให้ดี เสร็จแล้วคุณก็ฝนไปเรื่อยๆนั่งฝนไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ฝนให้มันติดเข้มๆนะฮะ ถ้าตรงไหนรายละเอียดเยอะ คุณก็ฝนให้มันถี่ๆนิดนึง อย่างตัวอย่างนี้คุณเห็นไหมครับ ผมเอาไปวางบนรถทุกรุ่นเลย Honda Civic Porsche Haval Benz ไอตรงที่จับมือ ตรงกันชนหน้ากระโปรงคอนโซล คุณก็วางภาพเลย แล้วคุณก็นั่งฝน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 ออกมาก็คือตามที่คุณเห็นนี่แหละครับ อันดับแรกคือวิธีการ draft เส้นลอกลาย อันนี้ก็คือจบวิธีการลอกลายแล้วนะครับ จะให้ชัดๆก็ฝนฝนให้มันเยอะๆหน่อยให้มันเข้มๆหน่อยดินสอเอาเป็น 2B 3B ก็ได้ที่คุณใช้วาดเขียนอ่ะฝนให้มันดำๆโอเค อันนี้คือจบต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสแกนเข้าเครื่อง ดิจิทัลเพื่อจะเข้าทำเป็นไฟล์ดิจิตอลไปสู่ AI โอเค เดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนต่อไปครับ จากที่เรา draft เรียบร้อยนะครับ ก็มาสู่ขั้นตอนการสแกนเข้าสู่กระดานดิจิทัลเพื่อทำเป็นไฟล์ดิจิตอลเข้าไป อันนี้เป็น กระดานสำหรับสแกนกระดาษหรือว่าผ้าหรือวัตถุอะไรก็ได้ที่เป็น 2 มิติ 3D 2D อะครับผม หลังจากที่เรา draft เส้นเรียบร้อยเราเห็นเส้นไหมครับ เมื่อกี้ที่ draft อะฮะ เห็นเส้นเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดโปรแกรมขึ้นมา ที่จะรองรับกระดานดิจิทัลเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษ draft วางบนกระดานทีนี้เราจะทำชิ้นไหนก่อนนะครับ สมมติว่าเราจะทำชิ้นนี้ก่อนโอเค เราก็ draft ไปมุมทุกมุม กดเลขหนึ่งเห็นไหมครับ เราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะครับหรือว่าเริ่มจากตรงนี้มุมก็เป็นเลขหนึ่งหนึ่งโค้งก็เป็นเลขสี่สี่ สี่ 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 สังเกตไอ้กากบาทเนี่ยครับ ก็คือให้มันตรงกับเส้นที่เราจะสแกนเข้าไป สี่ ถ้าเราผิดเราก็ถอยตัว C นะครับ C C ถอยถอย สังเกตมาดูที่โปรแกรมนะครับC C ไปเรื่อยๆ มันก็จะถอยไปเรื่อยๆครับ ถอยไปเรื่อยๆ ตัวเมาส์ต้องอยู่บนกระดานตลอดโอเค ถ้าเราผิดเราก็ถอยไป C เริ่มต้นใหม่สแกนใหม่ สแกน จะเอาเส้นนอกเอาเส้นนอกก่อนแล้วกันนะครับ เส้นนอกเริ่มจากเลขหนึ่งทุกครั้งมุมต้องเริ่มเป็นหนึ่งทุกครั้งหนึ่ง สี่ สี่ถ้ามันเส้นตรงเลยนะครับ ยิงหัวท้ายเลยก็ได้นะครับ ก็คือหนึ่งแล้วก็ยิงไปเลยถ้าเป็นเส้นตรงก็คือท้ายสุดก็คือหนึ่ง แล้วก็โค้งโค้งก็เป็นสี่ไปเรื่อยๆครับ ให้มันทีๆนิดนึง ถ้าโค้งมันกระชั้นชิดเกินก็ให้มันทีๆหน่อย 4 4 4 4ลองซูมมาดูใกล้ๆ กากบาทอ่ะตามเส้นเห็นไหมครับ 4 4 ถ้ามันตรงก็ยิงหนึ่งหัวท้ายเลยครับหนึ่งแล้วเริ่มโค้งตรงไหนก็มาเริ่ม 4 4 4 4 4แล้วพอจะเป็นเส้นตรงก็ เถิบมาหน่อยหนึ่ง ยิงไปเลยครับเส้นตรงไม่ต้องสแกนทุกจุดมันจะเป็นเส้นตรงเลยครับหนึ่งแล้วก็เริ่มโค้งก็สี่สี่ สี่ สี่สี่ สี่ สี่ แม่นยำไม่แม่นยำมันอยู่ที่มือเรานะครับ ถ้ามือเราเนี่ยมือกับตาให้มันสัมพันธ์กันก็คือกากบาทเนี่ยให้มันตรงเส้น ก็คือมันตรง100%อยู่แล้วครับ เพราะเครื่องกับโปรแกรมอ่ะมันสัมพันธ์กันอยู่แล้ว ก็คือ 4 เราเริ่มต้นตรงไหนจำไว้ด้วยนะครับ หรือเอาดินสอ mark ไว้นิดนึง ถ้าเริ่มต้นตรงไหนเรากด 2 ตรงไหนก็ได้ มันจะวิ่งกลับมาชนที่จุดเริ่มต้นอัตโนมัติเองนะครับ จบ 2 แล้วไปที่โปรแกรมโอเค ทีนี้ถ้าจบเรียบร้อยเนี่ยถ้าจะทำอีกเส้นหนึ่ง เราก็ทำได้เลยครับ ทำเส้นในต่อใช่ไหมเส้นในต่อก็ อีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นเส้นปะอัตโนมัติอะครับก็คือเริ่มเหมือนกัน1แล้วก็ ยิงไปเลยครับเส้นตรงหัวท้ายเลยครับ1แล้วก็โค้งก็4 4 4แล้วก็1เส้นตรง1แล้วโค้งก็4 4 4 4โอเค แล้วก็1เส้นตรงก็1โค้งก็4 4 4แล้วก็1ตรงหัวท้าย1แล้วก็โค้งก็4 2ก็คือจบ มันก็จะเป็น2เส้นเส้นนอกแล้วก็เส้นในตามในรูปนะครับ แค่นี้เองครับทุกชิ้นก็คือทำเหมือนกันหมดทุกชิ้น เสร็จแล้วเรามาดูที่โปรแกรมครับผม แล้วก็มาที่จบชิ้น จบชิ้น จบกระดานลอกแบบปึ๊บโอเค อันนี้ก็คือไฟล์งานที่เราได้จากโปรแกรมนะครับทีนี้ถ้าเส้นไหนไม่สวยเนี่ยเราก็ ลบทิ้งแต่งเส้นใหม่ได้นะครับผม ว่าเส้นนี้ไม่สวย โค้งไหนไม่สวยเรามีเครื่องมือในการปรับเส้นแต่งเส้น ลองซูมให้ใหญ่ดูได้ครับแล้วก็ปรับตรงนี้ครับ ดึงลงไป นิดหนึ่ง ปรับเส้นให้มันสวยงาม แล้วตกแต่งได้ครับผม มันก็จะตรงเป๊ะตามสเกลที่เราดิจิเข้าไปครับตรงไหนขาดเกินอะไรเราใช้ยางลบลบทิ้งได้โปรแกรมนี้เราก็คือเราสามารถจะแต่งเส้นอะไรได้ทุกอย่างครับไฟล์งานก็คือตามที่เราสแกนถ้ามือเราสแกนเบี้ยวไฟล์งานมันก็เบี้ยวตามมือเราครับ เรื่องสเกลทุกอย่างก็คือมันตามที่เรา ดิจิสแกนงานจริงอยู่แล้วไม่มีเพี้ยนอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คือ ไฟล์งานที่เราสแกนเรียบร้อยแล้วครับลองย่อดูครับ โอเคทุกชิ้นก็คือทำเหมือนกันแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็สั่งตัดที่เครื่องตัดสติกเกอร์ได้เลยครับผม ตามรุ่นก็เริ่มต้นตั้งแต่74เซน อันนี้ก็คือเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์หรือเรามาตัดฟิล์มกันรอยได้74เซน แล้วก็หน้าเมตร30เมตร30เมตร30ก็คือตัวนี้ครับ หน้าเมตร30แต่ฟิล์มจริงๆก็คือเมตร50เมตร50ก็คือมันก็จะยาวกว่านี้ก็คือ มันมีไซส์หนึ่งใหญ่กว่านี้ไซส์ใหญ่ที่ร้านฟิล์มก็ซื้อกันก็คือ166เซนติเมตรครับผม ตัวนี้จะเมตร30หรือจะใช้เมตร30ก็ได้คุณก็ตัดฟิล์มออกมาเท่ากับหน้าเครื่องเมตร30แล้วมาใส่เป็นแผ่นๆไป หรือว่าถ้าคุณต้องการใส่เป็นม้วน คุณก็ซื้อไซส์เมตร66ซึ่งเราขายราคาพิเศษครับผม ขั้นตอนการตัดฟิล์มก็มีอยู่เท่านี้ฮะก็คือการสแกนฟิล์ม ตั้งแต่เรา draft เส้นไปสแกนเป็นไฟล์ ดิจิทัลเสร็จแล้วเราก็มาตัดฟิล์มแล้วก็ไปแปะที่รถคุณ ขั้นตอนก็มีอยู่เท่านี้ครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค
เดี๋ยวต้องเรียก